กับสองสาวที่เธอจะมากับเพลงเศร้าๆแต่ว่าเป็นเพลงที่ฮิตตลอดการครับเพียงครึ่งใจจากเอิง V14 และแพรว V15 ครับ ใจเธอจะจากใจใครโซ่ไม่รักมีใจรักเธอรักเธอชื่นชูกลับหานใหญ่เธอทำใจฝืนรักใครฉันเพียงแค่จะจากรัก จะทุ่มแทใจเกือไปแล้วน้อย,ยุดรอรับได้พบใครไม่ไหลยยังใจไม่ขอส่วนใบังเธอจะจากไปไหนพบใครใหม่ใจธอเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่ขอแบ่งใจไว้จากไป เข็ดใจเรื่องผ่านมาหยุดคิดตั้งใจว่าจะขอพัาใจอะไรกับเธอรักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันทำจริงๆเพราะเรกเธอมากกว่าใคร <โ>กันเพียง,<า>งครึ่งทางฝลึออกในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหมว,ว้าวเมือถุนเทหัวใจุนเทหัวใจให้สุดท้ายคือเรา คนเราจะมีใจให้เขาคูณร,รักเขาเพียงครึ่งใจ เอิร์ม V14 และแพรว V15 หครับใจคุณทาทาครับวันนี้พี่ว่าพี่ต้องโดนแกล้งแน่ๆเลยอ่ะคือเดี๋ยวก็ทำให้พี่สนุกแล้วก็ทำจะทำให้พี่ร้องไห้อยู่ในพี่มึนไปหมดแล้ว <c oughs> พี่ไม่พี่ไม่เสียใจเลยที่พี่เลือกเอิงกับแพรวเข้ามาเนี่ยคือ น้องทั้งสองคนเป็นขวัญใจทางด้านสาวของพี่อยู่แล้วนะจ๊ะดีดีร้องเพราะมากสองคนใช้เทคนิคได้ดีคือพี่เมื่อกี้เดินแยกกันมาพ,พ,พี่ไม่พี่ไม่รู้จะละสายตาออกจากใครเี๋ยวพี่ก็มาตรงนี้ตายแล้วคุณนุงก็ร้องเดี๋วเขาจะอฉันจะทำยังไงกันดี <c oughs> ปวดตับเหมือนที่ใพกีนปวดตับปวดใจปวดไปหมดเลยแพรวันนี้แพรวสวยมากค่ะ แล้วก็แล้วก็ร้องร้องได้ดีเลยแบบเสียงใสไม่มีทิฏฐิเอิงก็ร้องเสียงเพราะมากพี่ขอแสดงความยินดีกับหนูทั้งสองคนเพื่อหนูทําได้ดีมากค่ะเก่งมากเหลือเกินพี่ก่ครับครับสวัสดีครับน้องเอิงน้องแพรวนะครับพี่ถือว่าเป็นโชว์ที่ประสบความสําเร็จของฝ่ายหญิงนะครับวันนี้ ร้องได้ดีมากนะครับร้องร้องคู่กันได้การทํางานเสียงประสานอะไรสอดรับได้ดีมากอาจจะมีประสานโน้ตบางท่อนในท่อนหลังๆที่ที่ผิดโน้ตไปบ้างนะครับฟังแล้วมันแปลงๆนิดนึงสาหรับข้อแนะนําเพิ่มเติมนะครับก็คือ,อ,อน้องน้องน้องแพรวเนี่ยดีขึ้นเยอะ จากที่ที่แล้วเริ่มแบบออใช้สายตาใช้ท่าทางอะไรเป็นมากขึ้นแต่ก็ยังต้องการมากกว่าน,นี้นะครับเพราะว่าเสียงเราเนี่ยให้อารมณ์ก็จริงบางครั้งมันต่อตรงจากจากอารมณ์ขึ้นมาถึงปากเลยแต่ว่ามไม่ผ่านร่างกายเลยเลยนะครับต้องต้องฝึกให้ผ่านร่างกายบ้างนะครับส่วนน้องเอิงเนี่ยออใช้เสียงอะไรดีแต่พี่ยังติดเรื่องอารมณ์อาจจะกลับกันนิดนึงเราอยากพี่อยากได้อีกนิดนึงคือว่าคือ เรามีทักษะเยอะอะไรก็ตามเนี่ยต้องพยายามให้อารมณ์มันผักออกมาจริงๆบางครั้งเราดีไซน์แต่ว่า,าม,มันไม่ได้เกิดจากอารมณ์มันเกิดจากการดีไซน์นะครับเพราะ <ion> ตรงนี้ตรงนี้พัฒนาถ,ถ้าถ้าพัฒนาสองจุดนี้ได้เจ๋งโชค네ดีครับคุณแมวครับก็ขอชมครับว่าเป็นโชว์ที่ดีนะครับเป็นโชว์ที่เพราะร้องร้องเพราะแล้วก็ดูดีก็ขอชมแพรวด้วยเหมือนกันว่าพัฒนาขึ้นนะครับเห็นชัดเจน ว่าว่ามีพัฒนาขึ้นก็คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรที่ที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ในเรื่องของการ acting ในการแสดงออกทําได้ดีแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วพี่ติดเรื่องประสานนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็มันไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาเทคนิคซึ่งให้อภัยได้โดยรวมแล้วดีครับก็ขอให้กำลังใจสู้ต่อไปขอบคุณครับ V14 และ V